เพราะเรากลัวโควิด สิบเก้า จนทำให้เรากำลังทานวิตามินเสริมมากเกินไปหรือเปล่า จากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมามีข้อมูลพบค่ะว่ามีผู้คนที่หวาดกลัวโควิด สิบเก้า และทานวิตามินเสริมเยอะขึ้น จริงๆแล้วการทานวิตามินเสริมที่มากเกินความจำเป็นเนี่ยไม่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของวิตามินที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้น แต่อาจจะก่อโทษ ก่อพิษที่เกิดจากการทานวิตามินที่เกินขนาดค่ะ ตัวอย่างวิตามินที่เกิดพิษที่เราเจอได้บ่อย ได้แก่ หนึ่ง วิตามิน เอ การทานวิตามิน เอ ในรูปแบบของวิตามินรวมนั้น จะต้องมีการตรวจเช็คปริมาณค่ะ ว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยเราไม่ได้รับวิตามิน เอ เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการที่เราเรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ ดี เอ หากเราทานวิตามิน เอ มากเกินไป พบว่าทำให้เกิดภาวะตับอักเสบ ภูมิคุ้มกันเราแย่ลง บางคนมาด้วยอาการอ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียน หรือมาด้วยอาการปวดตามแนวกระดูกของร่างกาย ตัวที่สองที่เจอบ่อยนั่นก็คือวิตามินดีค่ะ แม้ว่าจะเป็นวิตามินที่ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเราได้ดีมาก และมีคำแนะนำในการทานเสริมในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากวิตามินดีนั้นละลายในไขมัน เกิดการสะสมและเกิดพิษได้ง่าย พิษจากวิตามินดีสามารถทำให้เราหมดสติ มีอาการซึมและชักได้ ดังนั้นจึงมีความสำคัญที่ควรพบแพทย์เจาะเลือดวัดระดับวิตามินดี ว่าระดับวิตามินดีของเรานั้นปกติ หรือมีค่าต่ำ เพื่อประเมินการทานวิตามินดีได้อย่างเหมาะสมค่ะ และยังมีวิตามินที่ละลายน้ำได้อีกสองตัวที่สามารถเกิดพิษได้ค่ะ ตัวแรกนั่นก็คือวิตามิน บี หก วิตามิน บี หก การทานปริมาณที่มากเกินไป ถ้าเกิน หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวัน มีความเสี่ยงที่จะเกิดปลายประสาทอักเสบ บางคนจะมาด้วยการชาตามปลายมือปลายเท้า มีการปวดตามขา หรือบางคนมาด้วยการหมดสติได้ค่ะ ส่วนวิตามินละลายน้ำตัวที่สองที่ต้องระวังนั่นก็คือวิตามินซีค่ะ การทานวิตามินซีที่มากเกินไปอาจจะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียน บางคนมีท้องเสียได้ เห็นไหมคะ การทานวิตามินนั้นมีประโยชน์ แต่หากเราทานด้วยความหวาดกลัว จนเราไม่ได้ควบคุมปริมาณให้อยู่ในระดับของความปลอดภัย อาจจะเกิดพิษได้ ดังนั้นในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า สิ่งสำคัญอย่าลืมก็คือ ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ทานวิตามินเสริมในระดับที่ปลอดภัย และถ้ามีปัญหาแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ค่ะ